สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มขนลุกจองห้องหรูเชียงใหม่พอไปถึงยืนซีดกลายเป็นห้องหลอนแชร์กันสนั่นหนุ่มโพสต์โดนแกงหม้อใหญ่หลังจองห้องพักหรูกลางเมืองเชียงใหม่ผ่านทางเว็บไซต์แต่เมื่อไปถึงเห็นสภาพที่พักจริงถึงกับยืนหน้าซีดเพราะสภาพตึกที่เห็นมันคือตึกร้างชัดๆยิ่งกว่าไม่ตรงปกถึงกับตัดพ้อเจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ้ยค่ำแล้วจะนอนที่ตรงไหนโดยโพสต์นี้ถูกแชร์กันสนั่นโลกออนไลน์เมื่อหนุ่มรายหนึ่งโพสต์ภาพโรงแรมหรูเชียงใหม่ที่กดจองผ่านเว็บไซต์แถมตัดบัตรไปเรียบร้อยแล้วแต่ไปถึงเจอสภาพตึกร้างสุดหลอนระบุว่าโดนเชียงใหม่แกงหม้อใหญ่ซะแล้วกูเมื่อจองโรงแรมที่พักผ่านย่านไฮโซนิมมานเหมินตัดบัตรเรียบร้อยพอมาถึงกลับกลายเป็นโรงแรมร้างวิญญาณหลอนซะอย่างนั้นขณะที่ผู้โพสต์ดังกล่าวได้อัปเดตข้อมูลว่าได้แจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นกับทางแพลตฟอร์มดังกล่าวให้ทราบพร้อมทำเรื่องขอคืนเงินค่าจองห้องพักแล้วนอกจากนี้ได้ติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ของโรงแรมตามที่แพลตฟอร์มแจ้งไว้ด้วยซึ่งเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวยืนยันว่าไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับโรงแรมแห่งนี้และที่ผ่านมาเคยมีคนที่ประสบปัญหากรณีเดียวกันนี้โทรศัพท์เข้ามาบ่อยครั้งซึ่งเคยแจ้งให้ทางแพลตฟอร์มทราบแล้วแต่ไม่มีการดำเนินการจนต้องมีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ